ที่หนึ่งได้หนึ่ง
คนแรกก็คือได้หนึ่ง
นับลำดับเลย
ออก
ออกคนแรกก็ไปจับเลย
ได้เลย
โอน้อยออก
ออก
โอน้อยออก
ออก
พี่จอร์ดหนึ่ง
เกี่ยว หุยแรงมาก
คนแรก มามาโอยเดี๋ยวพี่จอร์ดเอาก่อน
เออ
แล้วถ้ามันสองคนพร้อมกันล่ะ
พี่จอร์ด หนึ่งอันหนึ่ง
เป่า
สองสาม
ไม่ใช่
สองสาม
ย่อใหม่
พี่ส้มออก
พี่ส้มได้สองอุ้ยกูเลือกบ้างโอเว่นมีสิทธิ์เลือกบ้างโอเว่น
ขอเลือกได้
สาวอุ้ยเลี้ยงเลย
อ่ะ
เอาไหมหนึ่งสองหนึ่งปึ้ง
เรียงไหมเอาเว้นต่อไปชนะ
เอาอันนี้ยังไง
หนึ่งสองสาม
จบ
เออไม่ไม่
สสลับกันมาหนึ่งนะ คนแรกนะ
คนสุดท้ายไม่มี
ต่อแถว
หยิบแล้วนะคะ
สิทธิ์เลือก
หยิบแล้วนะคะ
กูไม่มีสิทธิ์เลือกเลยหรอกบนโลกใบนี้
วีนแล้ววีนแล้ว
ปรากฏว่าพี่แชมป์ได้สีเข็ด
เอาโกรธน่ะ
อ่ะจับแล้วนะคะ
ไม่ซีเรียสตัวไหนก็ได้เลือกเลือกแล้วกันนะ
เออ
มันมีสิทธิ์เลือกเลยนะเพราะว่าระหว่างพี่แชมป์พี่คนใครดี
อันไหนมาเรียกฉันนะอย่ามาเรียกฉัน
มันก็ไม่เรียกเลือกปะเนาะ
เปิดจอยเปิดจอย
อันไหนมาเรียกฉัน
เออไปจอย
เหยียบ
ขอให้พี่แจ
เอาเบอร์หนึ่งก็ต้องเบอร์หนึ่ง
number one เออนั่นแหละเบอร์หนึ่งไปเลย
ขอให้พี่จอร์ดได้สีม่วง ขอให้พี่จอร์ดได้สีม่วง
นี่นะคะ
เลือกได้สีม่วง
นี่นะคะนี่นะ
เฮ้ยเราแกะพร้อมกัน
โอเคอ่ะ
โอ้ยเอ็นได้สีไหน
ไป
ค่ะ
หนูได้สีเขียว แต่ไม่น่าจะได้หรอกเพราะหนูเลือกคนสุดท้าย
อาจจะเป็นสีเขียวเธอก็ได้
แรงมาก
โอ้ย
มี
แล้วมันก็กลมๆเหมือนกันไงไม่รู้จะสนไม่ได้อะไร
ตอนนี้ ไม่ไม่เขียวก็ฟ้า
พี่เชลพี่เชล
พี่เชล
ฉันคิดว่าฉันน่าจะได้แดงแหละแน่ ๆ เลยอ่ะ
ม่วงม่วงจะเอา
เลือกเลยไม่ชมพูก็ secret บอกเลย
ม่วง ม่วงธรรมดานะไม่ใช่ม่วงสีเขียว
เออแต่ละคนมั่นใจ
โอเว่นและ
เราไม่เลือก
มาก
มันน่ามั่นใจ
นะครับทุกคนตัวไหนก็ได้
เชื่ออยากได้สีม่วงใช่ป่ะ หรือไม่ก็ชมพูใช่ป่ะ
secret มันเป็นสีม่วง
ไม่ได้ส่งตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกก่อนมีสองกล่อง
secret มันเป็นสีม่วง
เออ อยากได้ secret ด้วยเหมือนกัน
แต่มันว่ามันจะได้ secret ไหม
เราจะแกะทีละคนหรือเราจะแกะ
พร้อมไหมอ่ะ
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยเหรอ
อยากเห็นพร้อมกันอ่ะ
เอาเคลียร์ตัวนี้ดีกว่า
โอเคมา
ก็คือรู้เลยนะพี่แชมป์ได้อะไรอ่ะ
ดึงจวดเลย
เอาเดี๋ยวมาดิ
อ่ะอ่ะอย่าไม่โอเว่นอย่ามา
มันวายแล้วเหรอหนูมันวายต้องถอยไหมต้องถอย
เออมันไม่เห็นเราต้องถอย
เหลือกล่องหนึ่งให้พี่แชมป์นะฮะ
พี่แชมป์ต้องแกะให้พี่แชมป์
เอาโอเคแกะ
เออ หนึ่ง
เอาไงอ่ะ
เฮ้ย
หนึ่ง
นี่ไงแกะแล้วนี่
เฮ้ย
แกะยัง
ไปตัวนี้
มันมีถุงไหม
เธออยู่ตรงนี้สิ
หนึ่ง สองสามไป
อุ้ยขาด
แกะแล้ว ไม่มันมันอยู่ในถุงไหม
มันอยู่ในถุงค่ะแต่มันจะมีการ์ดป่ะ
เอามามาเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
เออ
เอามามาเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากล่องมากล่องมา
อุ้ยการข้างบน
ทำไมกลมๆอ่ะ
เอากล่องมา
เอามันกลมหมด
มันกลมหมด
อ๋อ
เอากล่องมาเอากล่องมาเอากล่องมา
ดูจะตกใจ อุ้ยการ์ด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 
เก็บกล่องค่ะ
เอากล่องมาเอากล่องมาพี่จอร์จกล่องมา
การ์ด อุ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่ได้ seal นี่
ซิว
ของน้องเชลไม่ได้ seal
เอากล่องมาเอากล่องมาเอากล่องมา
ของน้องเชลไม่
เกลเซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
อุ้ยพี่เชลเห็นแล้วอ่ะ
ของน้องเชล
หนูไม่อยากเห็นของพี่เชลแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
โอเค
อ๋อน้องเชล seal อยู่
เอา
น้องเชลเหมือนได้สีฟ้าเลยอะรู้สึกได้
กูเหนื่อยมากมันซิ
เปิดยังอ่ะ
โอเค
วอยู่แล้วปะ
นึกว่าไม่ seal
มามา
พร้อมนะ
เอาอย่าง
หนึ่งสองสาม
โต๊ะ
หนึ่งสองสาม
ปึ้ง
พี่จอร์ดเราสองคน
ไม่อยากเป็นสีชมพูอ่ะ
อยากได้
เอาไหมเปลี่ยนไหม
เป่ายิงฉุบไหมเป่ายิงฉุบไหม
ถูกไหม แต่ก็สีแดงก็น่ารักอ่ะ
แก กูบอกว่ากูอยากได้ตัวแรกสีเขียว
อย่าบีบแรงมันจะแตกอาจารย์
บอกแล้วไงว่าไม่อยากได้สีชมพูอ่ะ
โอ้ยน่ารัก